สวัสดีครับผมบุญมีบุญไพโรจน์นะครับ ทำวิดีโอนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับ วันนี้พาท่านมาเรียนตัวพยัญชนะภาษาเขมรนะครับ ในหัวข้อที่ว่า ตัวพยัญชนะเขมรที่สร้างเพิ่มขึ้นมาจากที่มีอยู่เดิม สามสิบสาม ตัวนะครับ ตลอดทั้งวิดีโอจะอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ ขอพูดภาษาเขมรหน่อยนะครับ ជម្រាបសួរបាទខ្ញុំបនមានធ្វើវីដេអូនេះនៅឯទីក្រុងបាងកកប្រទេសថៃថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំអ្នកថៃមនុស្សថៃជនជាតិថៃមករៀន ตัวព្យញ្ជនៈខ្មែរទាក់ទងនឹងរឿងថា ตัวព្យញ្ជនៈឬតួអក្សរដែលធ្វើបន្ថែមអផតពីដើមវាមានសាមសិបបីតួនោះណាក៏ធ្វើបន្ថែមមកទៀតរហូតក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបញ្យល់ជាភាសាថៃរហូត ครับกลับมาที่ภาษาไทยนะครับ ตลอดทั้งวิดีโอจะอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ ที่ท่านมองเห็นนี่อ่านว่า อักษรเขมร พยัญชนะห้าวรรคหลัก พยัญชนะเศษวรรคสระลอยสระจม ผมจะอ่านตัวเขมรนี่นะครับ กคโกโคโง จอชอโจโชโย ดอทอโดโทนอ ตอทอโตโทโน บอพอโปโพโม โยโรโลโว ซอซอซอหอลออ สระลอย อา เอ ไอ อุ อู แอ ไอ อ เอา อักษรเขมรพยัญชนะห้าวรรคหลัก กคโกโคโง จอชอโจโชโย ดอทอโดโทนอ ตอทอโตโทโน บอพอโปโพโม พยัญชนะเศษวรรค โยโรโลโว ซอซอซอฮอลออ สระลอย อา เอ ไอ อุ อู แอ ไอ อ เอา อ่านเสียงธรรมดานะครับ กคโกโคโง จอชอโจโชโย ดอทอโดโทนอ ตอทอโตโทโน บอพอโปโพโม โย โร โล โว ซอ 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 ฮอ ลอ อ สระลอย อา เอ ไอ อุ อู แอ ไอ อ เอา อันนี้ก็คือ ตัวอักษรตัวพยัญชนะมีอยู่สามสิบสามตัวนะครับ แถวล่างๆมันจะมีสอสลากับสอฤาษีปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เหลืออยู่สามสิบสาม ตัวสระลอยนี้ เขมรออกเสียง ออกเสียง อา ออกเสียง อีเป็นเอนะครับ ออกเสียง อีเป็น เป็นไอหรือเอยออกเสียงอูเป็นอู อูเป็นอู แล้วก็ออกเสียง เอ เป็นแอนะครับ ออกเสียง ไอ แล้วก็ โอ นี่ออกเสียงอนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายออกเสียงเอา ก็คือ หัวข้อที่เราจะพูดวันนี้ก็คือว่าตัวอักษรที่สร้างเพิ่มจากที่มีอยู่เดิมสามสิบสามตัวนะครับ ก็คือไม่นับสอสลากับสอฤาษีเพราะว่าเขาเลิกใช้แล้ว ผมจะอ่านตรงนี้นะครับ ភាសាខ្មែរ ថ្នាក់ទីមួយ រៀនសារឡើងវិញ ង ញ ป ม ย ร ว ភាសាខ្មែរ ថ្នាក់ទីមួយ រៀនសារឡើងវិញ ង ញ ป ม ย ร ว บอกแปลเป็นภาษาไทย แปลเป็นภาษาไทยนะครับ เพียซา เพียซา แปลว่าภาษา ขแมร์แปลว่าเขมร ธนตี แปลว่าชั้นที่ มวย แปลว่าหนึ่ง เรียนสาเลิงวิง เรียนแปลว่าเรียน สาเลิงวิง แปลว่าทบทวนนะครับ สาเลิงวิง แปลว่าทบทวน เลิงเฉยๆแปลว่าขึ้น วิง แปลว่าคืนนะครับ เรียนสาเลิงวิง แปลว่าเรียนทบทวนนะครับ งอ ญอ ป ม ย ร ว แต่เดิมมันไม่มีข้างบนนะครับสองอันเขาเรียกว่าทะเมงกระดอนหรือว่า ฟันหนูนะครับ ที่เป็นขีดขีดสองอันนะแต่เดิมมันไม่มีนะครับ แต่เดิมตัวอักษรทั้งหมดนี่มันเป็นเสียงเสียงโอ เราต้องการทำเสียงจากเสียงโอ ให้มันเป็นเสียงอนะครับเพราะว่ามันจะจะต้องมีคู่นะครับ ก็คือมันยังไม่มีคู่ จำเป็นที่ว่าจะต้องทำให้มันมีคู่ก็คือเสียงเดิม มันเป็นเสียงโอเราต้องการเสียงอนะครับ ก็เลยเอาฟันหนูหรือว่าทะเมงกันดอนเนี่ย มาใส่ข้างบน มันก็เลยกลายเป็นเสียงอนะครับ จากเสียงเดิมเสียงเสียงโงก็เป็นเสียงงอ จากเสียงเดิมเป็นเสียงโยก็เป็นเสียงยอ ไอตัวปอเนี่ยแต่เดิมมันเป็นเสียงเป็นบอใบไม้นะครับ ก็เลยเอาฟันหนูมาใส่มันก็ทำจากบอใบไม้ให้เป็นปอปลานะครับ ก็เลยออกเป็นเสียงปอ อันนี้ ตัวมอนี่แต่เดิมมันเป็นเสียงโม ก็เลยเอาฟันหนูมาใส่กลายเป็นเสียงมอนะครับ ตัวยอนี่แต่เดิมเป็นเสียงโยเอาฟันหนูมาใส่ ก็เป็นเสียงยอ ตัวรอนี่แต่เดิมเป็นเสียงโร ฟันหนูมาใส่ก็เป็นเสียงรอนะครับ ตัววอเนี่ยแต่เดิมเป็นเสียงโวเอาฟันหนูหรือว่าทะเมงกันดอนเนี่ยมาใส่ ก็เป็นเสียงวอนะครับ อันนี้ก็คือทำตัวอักษรเพิ่ม เพื่อว่าจะได้มีคู่นะครับแต่เดิมมันเป็นเสียงโอเราต้องการเสียงอ ตรงนี้เขียนว่า เมเรียนเพียซาขแม โบโซโฮโอ เมเรียนเพียซาขแม โบโซโฮโอ เมเรียนแปลว่าบทเรียนนะครับ เมเรียนแปลว่าบทเรียนถ้าเมเฉยๆแปลว่า เป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นใหญ่นะครับเช่นเมกาเมกาก็คือหัวหน้างาน เมตวบเมตวบก็คือผู้นำกองทัพนะครับ เมเฉยๆนี่แปลว่าเป็นหัวหน้าใหญ่หรือว่าเป็นผู้นำอย่างใดอย่างหนึ่ง เมเรียนแปลว่าบทเรียนนะครับ เพียซาแปลว่าภาษาขแมรแปลว่าเขมร โบโซโฮโอเนี่ย แต่ก่อนบอนี่มันเป็นเสียงอนะครับเราต้องการเสียงโอ ก็เลยเอาไตรศัพท์มาใส่ข้างบนเขมรเรียกว่าไตรศัพท์ ที่มันเป็นหยากๆนี่นะครับที่รูปร่างมันเหมือนกับเสาะ เสาะแปลว่าผมนะครับอันนี้รูปร่างมันเหมือนคล้ายๆกับเสาะ ตัวข้างบนนี้เรียกว่าไตรศัพท์ เอามาใส่จากเสียงเดิมมันเป็นเสียงอนะครับต้องการให้มันเป็นเสียงโอนะครับเพราะว่าจะได้มีคู่ จากเสียงบอก็เป็นเสียงโบ จากเสียงสอหรือว่าเสียงซอ ตัวสอกับตัวซอนี่เสียงเดียวกันนะครับเขมร เพราะว่าเขมรไม่เน้นวรรณยุกต์ เสียงเดิมเสียงซอหรือสอเอาไตรศัพท์มาใส่ข้างบนก็จะเป็นเสียงโซหรือโซนะครับ อันนี้ก็เสียงเดิมเสียงหอหรือหอเป็นโฮโห อันนี้เสียงเดิมเป็นเสียงอเอาไตรศัพท์มาใส่ก็เป็นเสียงโอก็คือโบโซโหโอนะครับ เพราะว่าจะได้มีคู่ ก็สรุปว่าเราสร้างอักษรมาเพิ่มตรงนี้มีสี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้มี ตรงนี้มีมีเจ็ด ก็รวมกันเป็น สิบเอ็ดตัวนะครับที่สร้างเพิ่ม ที่เราเรียนวันนี้ในเรียนในหัวข้อที่ว่าตัวอักษรที่สร้างเพิ่มจากเดิมสามสิบสามตัวนะครับ พอเราสร้างอักษรมาเพิ่มตัวอักษรมันก็จะมากกว่าสามสิบสามตัวนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอักษรแบบ แบบ เรียงนะครับ ตัวอักษรแบบเรียงมันจะผอมๆตรงนี้ก็งอยอ ปมยรว โซโบโหโอนะครับ ตัวอักษรผอมๆนี่เขาเรียกว่าตัวอักษรเรียง หรือว่าตัวอักษรชะเรียงออกเสียงว่าตัวอักษรเรียง มันจะผอมๆนะครับ ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ อันนี้ก็ตัวอักษรเรียงตัวข้างบนแดงๆนั่นเป็นตัวอักษรมูนะครับมูแปลว่ากลม ไอตัวแดงๆนั่นเป็นตัวอักษรมู มูแปลว่ากลม ไอตรงนี้ก็เป็นตัวอักษรมูทั้งหมดเลย ตรงหน้านี้นะครับ เป็นอักษรมูทั้งหมดเลย ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นอักษรคนละแบบ อักษรมูแปลว่ากลม ทีนี้ก็ นอกจากตัวอักษรที่ผมเล่ามานี่ก็ มีตัวอักษรที่เพิ่มที่สร้างแปลมาจากภาษาต่างประเทศนะครับ ที่แปลมาจากภาษาต่างประเทศเช่น เช่นคำว่าแก๊สนี่นะครับแปลมาจากตัว G นะครับ เช่นคำว่าแก๊สนี่แปลมาจากตัว G เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าภาษาเขมรจะต้องเขียนหอหีบแล้วก็คอควายข้างล่างนะครับ แปลมาจากตัว G นะครับ หอหีบคอควายข้างล่าง ก็คือใช้สำหรับเขียนภาษาที่มาจากภาษาต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็ก็คือสร้างอักษรเพิ่มเหมือนกันแหละ ผมจะอ่านตรงนี้ เบาะดุมเกีย กอม ป้อง กรบประเภท เบาะ ดุม เกีย กอมป้อง กรบประเภท เบาะดุมเกีย กอมป้อง กรบประเภท เบาะดุมนี่แปลว่าขายส่งนะครับเกีย เกียแปลว่าแก๊ส หรือว่าก๊าซก็ได้ กอมป้องกอมปองนี่แปลว่ากระป๋อง กรบประเภท กรบแปลว่าครบหรือแปลว่า ทุกทุกหรือแปลว่าพอก็ได้ เช่นคำว่ากรบเพยพอแล้วครบแล้วครบแล้ว ประเภทแปลว่าชนิดหรือแปลว่าประเภทหรือแปลว่าอย่าง ประเภทแปลว่าประเภทแปลว่าชนิดแปลว่าอย่าง เบาะดุมเกีย กำป้องกรบประเภทแปลว่าขายส่งแก๊ส กระป๋อง ทุกประเภททุกชนิดทุกอย่างนะครับ นี่แหละที่เป็นหอหีบแล้วก็คอควายสระอาสอเสือนี่อ่านว่าเกีย ก็คือตัวอักษรที่สร้างเพิ่มที่มาจากภาษาต่างประเทศแปลมาจากภาษาตัวอักษร จี นะครับ แล้วก็ ยกตัวอย่างอีกนะครับ เมื่อกี้ผมแปลไปแล้วนะครับว่า เบาะดุมเกียกำปองกรบประเภทนี่แปลว่าขายส่งแก๊สกระป๋องทุกประเภททุกชนิดทุกอย่าง ถ้าเบาะเฉยๆแปลว่าโยนนะครับดุมเฉยๆแปลว่าก้อน เบาะเฉยๆแปลว่าโยนดุมเฉยๆแปลว่าก้อน หรือบางทีมันไม่ได้เป็นก้อนมันเป็นชุดๆที่อยู่ในลังเดียวกันหรืออยู่ในห่อเดียวกันก็เรียกว่าดุมได้นะครับ เช่นคำว่าลวดดุมหนึ่ง ลวดเรียย ขายส่งและขายปลีก ลวดดุมก็คือขายขายส่ง ลวด เรียยก็คือขายปลีก คำว่าลวดนะแปลว่าขายหรือแปลว่าหลับก็ได้ ตรงนี้ไม่ได้เขียนนะครับ ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งที่มาจากภาษาต่างประเทศคำว่าอียิปต์นะครับ คำว่าอียิปต์นะครับตรงนี้ผมจะอ่าน ดอมเนอร์ เตกันโปรเต แอชิป ทเวอร์วีซา แบบบอทอย่างนาครา ดอมเนอร์เตกันโปรเต แอชิป ทเวอร์วีซาแบบบอทอย่างนาครา ดำเนินแปลว่า เดินทางนะครับ ก็คือดำเนินนั่นแหละ เตากันแปลว่าไปสู่ โปรเตแปลว่าประเทศ แอชิป แอชิปก็แปลว่าอียิปต์นะครับ ที่ผมบอกว่าเขียนตัวอักษรที่มาจากภาษาต่างประเทศมันจะมีหอหีบ แล้วก็ มี มีเชิงของตัวสอสระอีบอใบไม้นะครับ อ่านว่า แอชิปแปลว่าอียิปต์ ทเวอร์วีซ่า ทำวีซ่า แบบบอทแบบบอทแปลว่าพิธีการ แบบบอทแปลว่าพิธีการ อย่างนาย อย่างไรยังไงคราบ้าง ดอมเนอร์เตากันโปรเต แอชิป ทเวอร์วีซ่าแบบบอท อย่างนาครา ดอมเนอร์เตากันแปลว่า ทำการเดินทาง ไปสู่ ประเทศอียิปต์ ทำวีซ่า แล้วก็ทำพิธีการ ทำพิธีการนี่ก็คือเวลาเราจะไปตมนะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้าง เช่นเขียนอะไรบ้าง อย่างนี้เตรียมเอกสารอะไรบ้างเนี่ยครับเขาเรียกว่าพิธีการ ภาษาเขมรว่าแบบบอท ยังนายังไงอย่างไร คราบ้าง แล้วก็มีที่เขียนตัวอักษรที่มาจากภาษาไทยและลาวนะครับ เช่นคำว่าหลวง ก็จะมีหอหีบ แล้วก็มีเชิงลอลิง แล้วก็มีสระอัวข้างล่าง แล้วก็มีงองู อ่านว่าหลวง ตรงนี้ไม่ได้เขียนนะครับ เป็นภาษาที่มาจากภาษาไทยกับภาษาลาว หลวงแปลว่าใหญ่ แล้วก็แปลว่ากษัตริย์ พระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็แปลว่าราชการ เช่นคำว่ารถหลวง ห้ามเอารถหลวงไปใช้อย่างเงี้ย ก็คือห้ามเอารถราชการไปใช้ แล้วก็หลวงอีกอันหนึ่งเป็นตำแหน่งข้าราชการชั้นสูงในสมัยโบราณนะครับ แล้วก็คำที่มาจากภาษาไทย เช่นคำว่า ฝ่าย เช่นคำว่าเจ้าเจ้าหวายแขด เจ้าหวายแขดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เจ้าหวายสระ เป็นนายอำเภอ ก็คือเจ้าหวายก็คือเจ้าฝ่ายนั่นแหละ เขียนหอหีบ แล้วก็วอแหวนข้างล่างสระอายอยักษ์ อ่านว่า อ่านว่าหวายก็คือเจ้าหวายนะครับ เจ้าหวายแขดก็คือว่า เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด เจ้าหวายสระก็คือว่า เป็นนายอำเภออย่างนี้นะครับ แล้วก็คำว่าฝึกฝนเขมรเรียกว่าฝึกวืน ก็คือหอหีบ ห้อยด้วยวอแหวนเป็นฟอฝอนะครับ ก็คือเขียนภาษาที่มาจากภาษาไทย ก็คือสร้างอักษรเพิ่ม คนไทยเรียกว่าฝึกฝน เขมรเรียกว่าฝึกหวืน หรือคนไทยเรียกว่าฝูง เขมรเรียกว่าฝูง เช่นกับว่าฝูงของ ฝูงของสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เขมรก็เรียกว่าฝูง คนไทยเรียกว่าฝูง โอเค วันนี้เรียนในหัวข้อที่ว่าตัวอักษรที่สร้างเพิ่มจากเดิม สามสิบสาม ตัวนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ กลับไปทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เบอร์มันยั่วยังนาก็ตลอบเติมมาดองเตียกหวานสมจนเรียบเรีย ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ